วันนี้เรามากันที่ร้านเอเซเว่นกันนะครับ เพราะที่นี่มีของใหม่อร่อยสุดๆจาก Lactasoy ตามเข้ามาดูกันเลยนะครับ รับรองต้องถูกใจทุกคนแน่นอน นี่เลยนี่เลย Lactasoy Soyyo นมถั่วเหลืองกลิ่นผลไม้ หอม อร่อย สดชื่น ได้ประโยชน์มีให้เลือกถึง 3 รสชาติด้วยกัน กับรสสตรอเบอรี่ หอมหวานอร่อยต้องลอง รสเมลอน หอมละมุน ฟินมาก รสองุ่นไชน์มัสแคต หอมสดชื่น ดื่มแล้วสดใสสุดๆ เห็นแบบนี้ต้องรีบมาตำกันได้เลยนะครับ ว่าแล้วก็จัดมาเลยสองแพ็ค Lactasoy Soyyo เขามีแจกฟรีด้วยนะ พิเศษเมื่อซื้อสินค้าภายในร้านเอเซเว่นครบ 50 บาทขึ้นไป นำบิลมาแลกรับ Lactasoy Soyyo ขนาด 100 มิลลิลิตรฟรี 1 กล่อง ตั้งแต่วันที่ 8 ถึง 12 เมษายน 2568 นี้ พบกันที่ร้านเอเซเว่นจังหวัดตาก รับรองเด็กๆที่บ้านชอบแน่นอน โย่